ชายชราขาพิการต้องการหยิบไฟแช็กแต่ดันตกลงไปในน้ำแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีประกายไฟก็ลุกขึ้นกระแสไฟฟ้าทำปฏิกิริยากับร่างกายของชายชราเขาเหมือนกับปลาที่ลอยอยู่เหนือน้ำแต่รูปร่างหน้าตาที่อยู่ใต้น้ำกลับเปลี่ยนไปอย่างน่าตกใจเมื่อเขาลุกขึ้นยืนในน้ำกลายเป็นรูปร่างหน้าตาสมัยตอนที่เขาเป็นวัยรุ่นแอวไม่ปวดขาไม่อ่อนแรงแล้วปีนขึ้นไปหกชั้นในครั้งเดียวคงไม่ใช่ปัญหาแจ็คเปลี่ยนเสื้อผ้าแห้งและกลับไปที่บ้านพักคนชราดึงหนังสือพิมพ์ปึกหนึ่งออกมาจากใต้ที่นอนมีกระดาษแผ่นหนึ่งด้านในมีชื่อคนที่เคยเป็นศัตรูกับเขาในอดีตเมื่อเขาได้มีโอกาสให้ใช้ชีวิตเป็นครั้งที่สองวันรุ่งขึ้นเขาตัดสินใจไปแก้แค้นตกดึกบ้านครอบครัวหนึ่งไฟดับกระทันหันการแข่งขันฟุตบอลก็ดับเช่นกันเขาดับไปด้วยเปิดไฟฉายไปด้วยกำลังจะโทรหาช่างซ่อมทันใดนั้นที่ก็มีเสียงดังจากประตูบ้านแจ็คยืนอยู่นอกบ้านอ้างว่าตนเป็นพนักงานซ่อมชายเจ้าของบ้านไม่เอะใจอะไรพาเข้ามาในบ้านแจ็คถามชายเจ้าของบ้านว่าที่นี่มีคนชื่อจิมมี่หรือไม่ชายเจ้าของบ้านกล่าวอย่างดีใจว่านั่นคือพ่อเขาเองเขาตายไปนานแล้วแจ็คหันหลังเดินไปยังกล่องเครื่องมือหยิบลวดเหล็กออกมาจากข้างในกล่องอย่างเงียบอย่างเงียบยิ้มด้วยรอยยิ้มแปลกๆดึงมันออกจากกันเช้าวันต่อมามีข่าวลงหนังสือพิมพ์ว่าชายเจ้าของบ้านถูกพบแขวนคออยู่ในบ้านทางฝั่งฆาตกรแจ็คกำลังเล่นเปียโนเพื่อระบายความรู้สึกตอนเขาเด็กๆเขาฝันอยากเป็นนักดนตรีแต่ครูกลับมอบโอกาสให้นักเรียนอีกคนเข้ามหาลัยดนตรีดังนั้นเขาจึงโกรธและฆ่าครูเขาติดคุกตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีหลังจากออกมาก็อายุหกสิบปีแล้วปีนั้นเขาจำไม่เคยลืมคนที่ตัดสินเขาในศาลจนกระทั่งตนได้กลับมาเป็นหนุ่มจึงมีโอกาสกลับมาแก้แค้นอีกครั้งไม่นานเขาก็พบเป้าหมายคนที่สองเขากำลังเล่นเปียโนอย่างเคลิบเคลิ้มในร้านอาหารจนถึงเวลาร้านปิดหลังจากนั้นเขาเขียนภาษากรีกบนกระดาษทิชชู่มอบให้กับเด็กสาวนี่คือคำพูดของยูริพิดีส บาปของพ่อตกอยู่ที่ลูกเด็กสาวไม่เข้าใจแจ็คจึงพูดชื่อย่าของเธอออกมาจนตอนนี้เขายังจำได้ดีคำตัดสินพิจารณาคดีของย่าเธอซึ่งมันพรากอนาคตของเขาไปดังนั้นตอนนี้เขาจะฆ่าเธอแต่ทว่าแค่พริบตาเดียวหน้าต่างแตกออกซูเปอร์แมนคลาร์กพุ่งเข้ามาแจ็ครีบจับเด็กสาวเป็นตัวประกันเพื่อหนีออกไปแต่หนีไปได้ไม่นานซูเปอร์แมนหยุดอยู่ต่อหน้าเขาแค่พริบตาเดียว ปล่อยเธอซะ แจ็คพานโมโหโยนเด็กสาวไปกลางถนนรถบรรทุกอยู่ใกล้นิดเดียวคลาร์กไม่มีทางเลือกโผล่เข้าไปปกป้องหญิงสาวฐานของรถถูเข้ากับหลังของเขาจนเกิดประกายไฟคนขับรถตกใจมากรีบลงจากรถมาดูบนตัวของคลาร์กนอกจากควันแล้วก็ไม่เป็นอะไรมากเขาให้คนขับรถไปส่งเด็กสาวหันไปไล่ล่าแจ็คแต่อย่างไรก็ตามในตรักนั้นกลับไม่มีแม้แต่เงาหันกลับมาด้วยความสงสัยแจ็คอยู่ด้านหลังยกมีดแทงไปที่เขาแต่มีดที่สัมผัสคลาร์กกลับแตกออกเป็นเสี่ยงเสี่ยงแจ็คเบิกตาถูกคลาร์กพลิกตัวหันหลังและโยนทิ้งเหมือนขยะสุดท้ายแจ็คได้รับบาดเจ็บและถูกจับกุมไป แต่เมื่อตำรวจพาเขาไปรักษาที่โรงพยาบาลกลับพบเป็นชายชรานอนอยู่บนเตียงร้องขอความช่วยเหลืออย่างเออเพเบาหลังจากนั้นคลาร์กรู้ข่าวจากลาหน้าว่าแจ็คถูกปล่อยตัวออกมาแล้วไม่มีใครสงสัยเลยว่าแจ็คและชายชราคือคนเดียวกันมีแต่เด็กวัยรุ่นสองคนที่หมกมุ่นอยู่กับคดีเก่าๆที่เลียนแบบอาชญากรรมแต่คลาร์กก็ยังรู้สึกว่ามันแปลกทันใดนั้นคลาร์กก็รู้สึกร่างกายอ่อนแรงพบว่าในสนามข้างๆเต็มไปด้วยแร่คอควายริปโตไนท์ประจวบเหมาะพอดีตรงนี้คือที่ที่ตาเท่าแจ็คตกลงไปหลังพวกเขากลับไปแจ็คผลักเก้าอี้วีลแชร์มาที่นี่อีกครั้งมองตนเองที่เป็นวัยรุ่นในน้ำอย่างหลงไหลเขาดันตัวเองตกลงไปในน้ำอย่างไม่ลังเลเย็นวันนั้นเขามาที่บ้านของคลาร์กเพื่อฆ่าคนในบ้านของเขาโชคดีที่มาทาระมัดระวังตัวมากไม่เปิดให้เขาเข้ามาบอกให้เขารอสักครู่จากนั้นเธอหันมาโทรศัพท์แต่โทรศัพท์กลับไม่มีสัญญาณไม่รอให้เธออนุญาตเสียก่อนแจ็คพุ่งเข้ามาจากประตูหลังมาทารีบหยิบแจกันฟาดใส่คนตรงข้ามทันทีจากนั้นรีบหันหลังวิ่งหนีแต่เมื่อมาถึงหน้ารถพบว่ายางรถถูกเจาะแตกไม่มีทางเลือกเธอวิ่งเข้าไปในโรงนาส่วนแจ็ครีบไล่ตามเธอไปอีกทางหนึ่งเขาพกมีดตัดฟืนด้ามหนึ่งตะโกนเอะอะโวยวายมาทาที่ซ่อนตัวอยู่ทั้งตกใจและกลัวกำลังจะชะโงกหน้าไปดูสถานการณ์มีมีดปลายแหลมแทงเข้ามาเธอถูกเจอตัวแล้วในเวลานี้เธอเหมือนกับสัตว์ที่ถูกล่ามีแต่ถูกอีกฝ่ายฆ่าเท่านั้นจะเอาแบบนี้จริงๆใช่ไหมมาทากัดฟันแล้วดึงโซ่ข้าวไหลพุ่งลงมาทันทีทั้งสองคนไล่ปล้ำกันส่งผลให้มีเสียงดังกรอบแกรบค่อยๆถูกฝังกลบขณะนั้นเองคลาร์กพบว่าในบ้านผิดปกติเขาและพ่อรีบเข้าไปดูใช้ความสามารถตาทิพย์มองทะลุดูสถานการณ์ในโรงนาช่วงวินาทีสุดท้ายเขารีบเปิดโรงนาช่วยมาทาที่สลบออกมาเธอเริ่มหายใจใหม่อีกครั้งแต่แจ็คโชคไม่เข้าข้างแล้วสาวอ้วนเพิ่งดื่มผักปั่นไปแก้วเดียวไขมันก็หายไปทันทีเธอยืนชั่งน้ำหนักมองน้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลกรัมลดลงอย่างรวดเร็วแค่ไม่กี่วินาทีเธอก็ผอมลงไปสี่สิบขีดต้องดื่มสักกี่แก้วถึงจะไม่ผอมเร็วเกินไปจะมีคนที่ปฏิเสธวิธีลดความอ้วนจริงๆหรอแต่อย่างไรก็ตามเจนนี่ก็ไม่ปฏิเสธเธอปั่นเพิ่มอีก สองสาม แก้วแต่พ่อของเธอเป็นคนมีเหตุผลมากแนะนำเธอว่าผอมไม่ใช่เรื่องสำคัญมีสุขภาพที่แข็งแรงต่างหากสำคัญที่สุดแต่เจนนี่กลับไม่ฟังเพราะเธออ้วนเธอจึงถูกเพื่อนที่โรงเรียนหัวเราะเยาะเธอเมื่อพ่อของเธอออกจากบ้านไปเธอก็รีบหยิบน้ำผักขึ้นมาดื่มลงท้องเป็นตันเป็นตันน้ำหนักเธอก็ลดลงไปเป็นตันเป็นตันเช่นกันแต่ผลที่ตามมาพบว่าเธอรู้สึกหิวอย่างแปลกประหลาดมากเธอทนไม่ไหวแล้วเปิดตู้เย็นหยิบของออกมากินทั้งหมดไม่ว่าแคลอรี่สูงแค่ไหนเธอยัดลงท้องหมดหลังจากที่กินอย่างตะกลัดตะกลามกินเท่าไรก็หยุดความหิวไม่ได้ขณะนั้นเองเธอมองเครื่องปั่นบนโต๊ะในที่สุดเธอก็รู้ตัวเองว่าตกหลุมพรางแล้วงั้นก็ไม่ทำเลยแล้วกันเธอเขวี้ยงมันกระแทกเข้ากับกำแพงหลังจากนั้นขับรถไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์กินแค่ไหนก็หยุดความหิวไม่ได้ไม่ทันระวัง ส่งผลให้เธอชนเข้ากับกวางโชคดีที่หยุดรถไว้ได้ทันแต่เจนนี่ที่อยู่บนรถกลับกลืนน้ำลายเธอผลักประตูรถออกเดินตากฝนไปที่กวางคุกเข่าลงด้วยใจที่เศร้าหมองใบหน้าเปลี่ยนเป็นดุร้ายอ้าปากกว้างถึงครึ่งเมตรแทะซากเนื้อกวางอย่างโหดเหี้ยมวันต่อมาเรื่องราวของกวางโชคร้ายถูกแทะเป็นข่าวเมื่อคลาร์กไปดูซากของกวางใบหน้าเปลี่ยนเป็นรังเกียจตายรายงานของแพทย์ไขมันของกวางถูกดูดไปจนหมดส่วนทางฝั่งเจนนี่ที่เป็นต้นเรื่องเดินมือกุมท้องหิวเข้ามาในมหาวิทยาลัยเธอมองเพื่อนร่วมห้องที่เคยกลั่นแกล้งเธออย่างไม่ละสายตาชวนเขาไปแลกเปลี่ยนความรู้สึกที่ลับตาคนชายหนุ่มยิ้มอย่างรู้ทันตอบรับคำเชิญของเธอในห้องมืดเล็กๆเจนนี่ถอดเสื้อออกเผยให้เห็นร่างกายสุดเร่าร้อนแต่เมื่อชายหนุ่มสวมกอดเธอจากด้านหลังสีหน้าเปลี่ยนเป็นรังเกียจชายหนุ่มสัมผัสที่มือเธอขอโทษที่เคยกลั่นแกล้งเธอก่อนหน้านั้นคำขอโทษมันได้ผลแล้วตำรวจทำอะไรต่อเจนนี่หันไปอ้าปากกว้างกระโจนไปที่ตัวของชายหนุ่มคลาร์กได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือของชายหนุ่มเขาเปิดตาทิพย์ทะลุเข้าไปเห็นคนสองคนในห้องเล็กมืดท่าทางแบบนี้ไม่ใช่กำลังเล่นไพ่โป๊กเกอร์แน่ๆคลาร์กใช้เท้าถีบประตูเหล็กเร่งไนโตรเจนเพื่อไปช่วยคนให้ทันแต่เมื่อเข้ามาพบชายหนุ่มก็รู้ทันทีว่าไขมันของเขาถูกดูดไปหมดแล้วคลาร์กนำเรื่องนี้มาบอกเพื่อนบังเอิญพบเจนนี่ที่โรงอาหารกำลังกินอย่างเต็มที่ทั้งที่สองสามวันมานี้เธอผอมลงกระทันหันสิ่งนี้อดไม่ได้ที่คลาร์กจะสงสัยเย็นวันนั้นโคนี่สืบค้นจนรู้ว่ากวางที่ถูกแทะในวันนั้นรถของเจนนี่ถูกส่งเข้าศูนย์ซ่อมพอดีทำให้คลาร์กแน่ใจแล้วว่าปีศาจที่ดูดไขมันไปคือเธอและในเวลานั้นเองเจนนี่กำลังเตรียมไปงานเต้นรำกำลังโชว์หุ่นหนวดเอวคอดอยู่หน้ากระจกไม่นานแฟนหนุ่มของเธอก็มารับกำลังจะออกจากบ้านจู่ๆท้องเธอก็ร้องหิวกระทันหันเธอมองแฟนหนุ่มอย่างหิวกระหายแต่เธอไม่อยากทำร้ายเขาดังนั้นจึงหันไปวิ่งกลับเข้าไปในบ้านเสี่ยวเฮยไม่เข้าใจเพื่อความรักเขากลับเข้าไปตามหาเธอแต่เวลานี้เจนนี่ทนไม่ไหวแล้วเธอผลักเสี่ยวเฮยลงจนหมดสติก้มตัวลงกำลังจะดูดอาหารโชคดีคลาร์กมาทันเวลาพอดีเจนนี่ได้ยินเสียงเคลื่อนไหวรีบวิ่งออกไปทางด้านหลังคลาร์กรีบไล่ตามไปใช้ไนโตรเจนทะลุเข้าไปในโรงปลูกผักแต่ทว่าเมื่อเข้ามาเขากลับรู้สึกว่าร่างกายอ่อนแอลงที่แท้ผักในนี้ล้วนใช้ดินผสมกับแร่คอควายริปโตไนปลูกพืชเจนนี่ลอบโจมตีจากทางข้างหลังเหวี่ยงกลั้วเพื่อให้ได้หยดเลือดของซูเปอร์เอเมนตอนนี้คลาร์กตกอยู่ในสถานการณ์คับขันยากที่กู้สถานการณ์กลับมาแต่ขณะนั้นเองเจนนี่มองเห็นตัวเองบนกระจกเธอวางกลั้วลงรู้ตัวว่าตนเป็นบ้าไปแล้วเพื่อไม่ให้ตนทำผิดซ้ำอีกเธอทุบท่อก๊าซชีวภาพจนหักหลังจากนั้นทุบให้หลอดไฟแตกเพื่อสร้างประกายไฟพริบตาเดียวเกิดระเบิดลูกใหญ่ขึ้นมาโชคดีที่ความสามารถของคลาร์กสามารถฟื้นฟูได้เลยทำให้ทั้งสองคนไม่ถูกระเบิดแต่ถ้าพูดตามความเป็นจริงถ้ามีน้ำผักสดปั่นวางอยู่ตรงหน้าคุณ คุณจะยอมกินไหมหญิงสาวที่กำลังอาบน้ำรู้สึกเหมือนได้ยินอะไรเคลื่อนไหวหรือว่าจะเป็นสุนัขแต่แค่พริบตาเดียวเธอถูกคนกดลงไปในน้ำโชคดีที่ไม่ใช่การปล้นเป็นแค่พยายามฆ่าหญิงสาวดิ้นไม่หยุดในที่สุดก็สลัดหลุดแต่ก่อนที่เธอจะเห็นว่าเป็นใครเธอถูกกดลงไปในน้ำอีกครั้งมือที่โปร่งใสกดเธอไว้แน่นจนตายเท้าของหญิงที่กระแทกไปมาค่อยๆเงียบสงบลงโชคดีที่ในตอนนั้นเองคลาร์กพังประตูเข้ามาพบว่าหญิงที่นอนแช่อยู่ในอ่างอาบน้ำชาวเรบอุ้มเธอขึ้นมาเธอไม่สำลักน้ำทันใดนั้นเองมีพลังมหาศาลผลักคลาร์กกระเด็นออกไปคลาร์กเงยหน้าขึ้นช้าๆใช้ตาทิพย์มองหาศัตรูเห็นโครงกระดูกกำลังเดินไปที่ประตูแถมไม่ทันระวังเหยียบเศษกระจกแม้ว่าหนีออกไปได้สำเร็จแต่กลับทิ้งรอยเลือดไว้คลาร์กเอาเศษกระจกไปให้โคนินอกจากนี้ยังพบผงสีเขียวเธอลองเอานิ้วถูมันส่วนที่สัมผัสหายไปแล้วนั่นหมายความว่าคู่ต่อสู้ที่คลาร์กกำลังเผชิญครั้งนี้เป็นไปได้มากว่าคือมนุษย์ล่องหนคลาร์กนำเรื่องนี้ไปบอกลูเทอร์แฟนหนุ่มของหญิงสาวเดิมทีเขายังไม่เชื่อจนเข้ามาในห้องของหญิงสาวมีแสงส่องเข้ามาหลังเปิดประตูเข้าไปในห้องอย่างระมัดระวังก็เห็นในห้องที่มืดตึ๊ดตือมีตัวอักษรเรืองแสงเต็มไปหมดทั้งหมดเขียนว่าให้หญิงสาวออกไปจากชีวิตของลูเทอร์วันต่อมาคลาร์กกำลังคุยกับลูเทอร์เรื่องนี้จู่ๆสาวใช้ของลูเทอร์ก็เข้ามาหาเธอหลงรักลูเทอร์มาตลอดคลาร์กเริ่มสงสัยในตัวเธอดังนั้นจึงเปิดตาทิพย์เห็นนาฬิกาที่คุ้นเคยบนแขนของหญิงสาวก่อนหน้านั้นลูเทอร์เคยพูดกับเขาว่านั้นเป็นของขวัญจากแม่ของเขาแต่ไม่รู้ทำไมถึงหาไม่เจอดูเหมือนว่าคนที่ขโมยนาฬิกาไปจะเป็นสาวใช้และมนุษย์ล่องหนก็น่าจะเป็นเธอคลาร์กพาลูเทอร์มาที่ห้องนอนของสาวใช้ลูเทอร์เปิดตู้ใบหนึ่งด้านในเต็มไปด้วยรูปภาพของลูเทอร์แถมยังบูชาของใช้ส่วนตัวของเขาที่หายไปอีกรวมไปถึงนาฬิกาเรือนนั้นด้วยแฟนคลับคลั่งไคล้เขาอย่างบ้าคลั่งลูเทอร์รู้สึกขนลุกแม่ของสาวใช้ขอร้องลูเทอร์อย่าแจ้งตำรวจความต้องการที่ลูเทอร์เสนอคือให้ครอบครัวเธอย้ายออกไปและเขารับปากจะให้จิตบำบัดมารักษาสาวใช้เย็นวันนั้นสาวใช้มาบอกลาลูเทอร์อย่างเศร้าโศกจากนั้นครอบครัวขับรถออกไปลูเทอร์ถอนหายใจอย่างโล่งอกกำลังจะรายงานความปลอดภัยกับแฟนสาวแต่จู่ๆโทรศัพท์เขาถูกปัดตกลงเขามองไปรอบๆกลับไม่เห็นใคร ทางฝั่งคลาร์กเขาได้รับผลรายงานการตรวจเลือดจากโคนิชัดเจนว่าสาวใช้กรุ๊ปเลือด โอ แต่มนุษย์ล่องหนกรุ๊ปเลือด เอ ซึ่งหมายความว่าพวกเขาจับผิดคนที่จริงแล้วมนุษย์ล่องหนคือพี่ชายของสาวใช้เขาหลงไหลน้องสาวไม่อนุญาตให้ลูเทอร์ละเลยน้องสาวเขาเขาใช้กำลังทุบตีลูเทอร์อย่างหนักเพื่อระบายความคับข้องใจทั้งหมดที่มีก่อนหน้านี้ลูเทอร์ร้องไห้ออกมาทำไมตนต้องมาพบเจอครอบครัวที่วิปริตแบบนี้ตอนนั้นเองเขาเกือบจะถูกมนุษย์ล่องหนตัดหัวในที่สุดคลาร์กก็มาถึงเขามองไปรอบๆยังไม่ทันจะหามนุษย์ล่องหนเจอกลับถูกฝ่ายตรงข้ามบีบคอคลาร์กออกกำลังเต็มที่ทำให้อีกฝ่ายกระเด็นออกไปสีที่อยู่บนชั้นหล่นลงมาพอดีสีแดงสีเหลืองราดไปทั่วตัวเขาเผยให้เห็นร่างเดิมจนมนุษย์ล่องหนถูกจับกุมสำ